ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาคนรู้จักใกล้ตัวของผมตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยเหตุผลที่ว่าเขาสูญเสียการงานที่ใช้หล่อเลี้ยงคนที่เขารักชีวิตของเธอนั้นมืดแปดด้านเธอคิดว่าเธอไร้ค่าคิดว่าไม่มีใครรักเธอคิดว่าอนาคตที่สดใสกว่านี้ไม่มีอยู่จริงและการคิดซ้ำวนไปวนมาในหัวของเธอนั้นนำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ญาติพ่อแม่พี่น้องและคนรอบข้างของเธอและเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมนั้นเศร้าสลดใจและขับเคลื่อนผมให้ออกมาทำคลิปวิดีโอนี้และพระคัมภีร์ไบเบิลได้พูดถึงผู้หญิงที่สิ้นหวังคนหนึ่งเธอป่วยเป็นโรคโลหิตตกเรื้อรังถึงสิบสองปีเธอได้เสียเงินเป็นจำนวนมากที่เธอเก็บมาจ่ายเงินค่ารักษาไม่ว่าจะหมอไหนก็ตามไม่มีใครสามารถรักษาเธอให้หายดีได้เจ็บป่วยทางร่างกายไม่พอเธอสูญเสียทรัพย์สมบัติทั้งหมดแม้กระทั่งคนรอบข้างก็ไม่มีใครที่อยากจะคบเธอเธอนั่งอย่างโดดเดี่ยวอยู่ในห้องนั้นด้วยความสิ้นหวัง รอคอยความตายแต่แล้วในพระคัมภีร์ก็พูดต่อไปว่าครั้งนั้นเธอได้ยินเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เธอได้ยินว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าพระองค์ทรงมีฤทธิเดชอยู่เหนือโรคภัยไข้เจ็บพระองค์รักคนบาปและหัวใจของพระองค์อยู่ใกล้ผู้ที่ท้อแท้และสิ้นหวังความเชื่อเกิดจากการได้ยินได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าและผู้หญิงคนนั้นเมื่อเขาได้ยินเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์สิ่งที่เข้ามาทางหูของเธอก็ตกลงไปในใจและเกิดเป็นความเชื่อในพระคัมภีร์บอกว่าเธอพูดในใจว่าเพียงแค่ฉันได้แตะชายเสื้อขององค์พระเยซูฉันก็จะกลับมาหายดีอีกครั้งหนึ่งและเธอตัดสินใจที่จะออกจากบ้านของเธอแบกร่างกายที่อ่อนกำลังผิวของเธอที่ซีดเซียวเนื่องด้วยการเสียเลือดเป็นจำนวนมากคนมากมายจะเบียดเสียดเธอแต่ตาของเธอไม่ได้มองไปที่ฝูงชนแต่สิ่งที่เธอทำคือเธอเบียดฝูงชนเพื่อเข้าไปใกล้พระเยซูคริสต์ให้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้และเมื่อเธอได้แตะชายเสื้อของพระเยซูคริสต์ในพระคัมภีร์ก็ได้พูดว่าทันใดนั้นอาการโลหิตตกของเธอก็หายเป็นปลิดทิ้งและการสัมผัสจากผู้หญิงคนนั้นหยุดขบวนเสด็จขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์ได้หันกลับมาถามสาวกว่าใครที่แตะต้องเราสาวกอีกคนหนึ่งก็บอกว่าพระเยซูทำไมถึงถามอย่างนั้นเพราะคนมากมายก็ต่างเบียดเสียดเข้ามาแตะพระองค์แต่เหตุผลที่พระองค์ทรงถามแบบนั้นเพราะพระองค์รู้ว่าการแตะสัมผัสนั้นเป็นการแตะสัมผัสที่พิเศษมันไม่ใช่แค่การอยากมาเข้าใกล้พระเยซูเพราะต้องการเข้าหาเน็ตไอดอลหรือดาราคนโปรดแต่เป็นการแตะที่เปี่ยมด้วยความเชื่อและหวังใจว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นผู้เดียวที่สามารถปลดปล่อยเธอออกมาจากวิกฤตและสถานการณ์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ได้ พระเยซูได้หันกลับมาและมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น พระองค์ได้ตรัสเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าลูกสาวเอ๋ย ความเชื่อของเจ้าทำให้ท่านหายโรค จงกลับไปด้วยสันติสุขเถิด สิ่งแรกที่พระองค์ได้ประทานให้กับเธอ และจะประทานให้กับท่านทุกคน นั่นก็คือสิทธิในการเป็นลูกของพระเจ้า สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการหายโรค สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการหลุดพ้นออกจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ คือการที่ความบาปของท่านได้รับการยกโทษ และท่านได้กลับมาเป็นลูกของพระเจ้าที่สร้างท่าน และพระองค์ได้พูดตอนจบว่าจงกลับไปด้วยสันติสุขเถิด สถานการณ์ปัจจุบันที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ อาจไม่ต่างกับผู้หญิงที่สิ้นหวังคนนั้น หากคุณเป็นคนหนึ่งคนที่ดำเนินชีวิตโดยการพึ่งตัวเอง และวันนี้คุณถึงทางตัน คุณไม่รู้คุณจะไปต่อยังไง คุณไม่รู้แม้กระทั่งว่าพรุ่งนี้คุณจะกินอะไร คุณจะจ่ายค่าเช่าห้องยังไง ถึงแม้ทุกอย่างจะเหมือนมองไม่เห็นทาง แต่ผมจะบอกความจริงกับคุณนะครับ ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ ในนามขององค์พระเยซูคริสต์ นอกจากพระองค์จะนำท่านกลับมาเป็นลูกของพระเจ้า พระองค์จะช่วยกู้ท่านออกมาจากวิกฤตที่ท่านเผชิญอยู่ ท่านไม่ได้กำลังดูวิดีโอนี้โดยบังเอิญ แต่พระเยซูคริสต์นั้นกำลังเรียกท่าน พระองค์กำลังพูดเข้าไปในหัวใจของท่าน จงอย่ากลัวเลย ไอ้สิ่งที่คุณได้ยินผ่านวิดีโอนี้ไม่ใช่แค่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่มันตกลงไปเป็นความเชื่อในหัวใจของคุณ ที่คุณจะกล้าประกาศออกมาด้วยปากของคุณ ร้องเรียกพระนามของพระเยซูคริสต์และเชิญพระองค์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ ให้คุณตัดสินใจใช้ความเชื่อของคุณแสวงหาพระองค์อย่างที่ผู้หญิงตกเลือดคนนั้นตัดสินใจทำหาที่สงบและอธิษฐานว่าตามผมประโยคต่อประโยคจนจบ พร้อมนะครับ พูดตามผมนะครับ พระเยซูคริสต์ ลูกเป็นคนบาป ลูกเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขน และพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาในวันที่สาม เพื่อยกโทษบาปให้กับลูก พระเยซู ลูกตัดสินใจ เข้ามาแสวงหาพระองค์ และเดินติดตามพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยกู้ลูก ออกมาจากวิกฤตการณ์ ประทานแสงสว่างแห่งความหวัง เข้ามาสู่หัวใจนี้ ณ บัดนี้ ขอสันติสุข ที่เกินความเข้าใจ ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ในนามขององค์พระเยซู อาเมน พี่น้องที่ได้อธิษฐานตามผมนะครับ ขอให้พี่น้องนั้นได้ inbox เข้ามาในเพจของเรา เราจะมีทีมงานที่จะอธิษฐานเผื่อท่านและ